เมื่อวานนะคะที่บ้านมีปาร์ตี้วันเกิดก็เลย มีลูกโป่งอยู่เกือบสองร้อยกว่าลูก คราวนี้แม่แมวก็เลยกับพ่อแมวก็เลยคิดว่า ถ้าพวกแมวออกมาเจอลูกโป่งจำนวนเยอะขนาดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีความงงกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่กล้าออกจากห้องกันเลยดูดิ หนูออกมาสิลูกมาแล้ว ออกมาแล้ว ทุกคนหลบลูกโป่งหมดเลยนะคะ บากิเลยดูบากิ มาแล้วนะคะ นี่โบเก้นีน่าออกมาแล้วนะคะ โบกี้เยบัวออกมาแล้วเยบัวเยบัวจะกลัวไหม บอมเบ้กับบิมบิมคือไม่กลัวอะไรเลยนะคะ บาลันก็กระโดดออกมาแล้วนะคะ ทำไมไปแออัดกันอยู่ตรงนั้นนะลูกหนูไม่กล้าเล่นผ่านฝูงลูกโป่งเหรอ ทุกตัวก็คือแบบว่าเดินหลบเลี่ยงลูกโป่งกันหมดเลย ไม่มีใครกระโจนเข้าไปท่ามกลางลูกโป่งเลย บัวออกมาแล้วลูกเรา นี่ยังออกห้องกันไม่หมดเลยนะคะ บัวชมพูเห็นลูกโป่งขวางหน้าห้องเยอะเกินก็เลย ไปเดินวงล้อแทนนะคะ ไม่ออกแล้วนะคะ บูกี้ก็ดูยึกยึกยักยักอยู่หน้าห้องมาสักพักแล้วนะคะ มียอนหนูกลัวเลยลูกหนูตัวเล็กกว่าลูกโป่งใช่ไหม หนูก็เลยกลัวนะลูกน้องลูกโป่งมันเล็กกว่าหนูเอ้ย <laughs> ลูกโป่งมันใหญ่กว่าหนูเนาะ
เกือบเกือบจะ เกือบจะดีแล้ว
บงบงก็ยังไม่กล้าฝ่าออกมานะคะ การมีลูกโป่งอยู่ ลุมอยู่หน้าห้องแมวมันทำให้แมวไม่กล้าออกมาเหรอเนี่ย แอบเห็นสองหนุ่มกลับมาสนใจลูกโป่งนะคะ เมื่อกี้มาไอ้ใบใครตะปบลูกโป่งเล่นแล้วนะคะ มันดูน่าสงสัยใช่ไหมลูก พ่อแมวเราลองจับหัวส้มเข้าไปไว้ตรงกลางลูกโป่งนะคะ อยากรู้ว่าหัวส้มจะทำยังไงนะคะ บิมนั่งค่ะ ทำยังไงอะหนูจะเดินออกมายังไงอะลูก กระโดด <laughs> กระโดดกระโดดออกมาเลย ทีนี้ก็ยังไม่กล้าออกไปไหนอยู่ดีนะคะ กลัวอะไรอะลูกออกมาสิเปิดประตูห้องให้ออกแล้วเนี่ยทำไมไม่ออกกัน อันนี้คือเล็กกว่าลูกโป่งของจริงนะคะ มายูไปดูสิลูกไปไปดูลูกโป่งเร็ว มายูกลัว มายูกลัวนะคะ ถอยหลังหนีแล้ว มันน่ากลัวเหรอลูก ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เก่งกับทุกอย่างแต่ชอบกลัวกับอะไรแปลกๆนะบัว ดูไบเตอร์ดิไปไกลแล้วน่ะทุกคน ไม่กลัวเลยเลย ลองเอาเพนนีมาดูลูกโป่งบ้างนะคะ และเพนนีก็ เดินหนีอีกแล้วนะคะ
ตัวเท่าลูกโป่งเลยลูก
ลูกโป่งเพนนีนะคะ
จริงๆเพนนีไม่ได้อ้วนด้วยล่ะแค่พองลมเฉย
ใช่ ไม่ขนหนานะเพนนีเป็นแมวขนหนาจริงๆเพนนีตัวนิดเดียวเอง
ๆอืม สนุกอยู่คนเดียวเลยคนเนี้ย
มีใครหาไวเตอร์เจอบ้างไหมคะ จมไปกับกองลูกโป่งแล้วนะคะตอนนี้ เพนนีมาดมๆดูนะคะ และมิยอนบงบงบอสซัมอันนั้นเนี่ยคือหนูกลัวลูกโป่งจริงๆเหรอลูก บายูคือกลัวจริงนะคะ ไม่กล้าออกเลย บงจะผ่านจุดนี้ไปได้ไหมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะเอาบงกระโดดข้ามไปแล้วค่ะ ทำไมคนที่สนุกที่สุดถึงถึงเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดเนี่ย หนูไม่กลัวอะไรเลยอะลูก หืม อ๋อลูกโป่งเหรอก็มาดีครับ ถึงผมจะตัวเล็กแต่ผมก็ห้าวนะครับ มาที่คุณลุงอาวุโสของบ้านนะคะ คุณลุงกลัวลูกโป่งไหมคะ คุณลุง คุณลุงหนีเฉยเลย อะไรอะคุณลุง ดูนู่นตัวเล็กเขายังไม่กลัวเลยลุง ลุงตัวเบลอลุงกลัวได้ไงคะ อันนี้คือทีมทีมกลัวจริงจังนะคะ ไม่ออกจากห้องจริงๆค่ะ ลูกเขาร้องแล้วเขาร้องเขาเดินตามหาลูกเขา หนูต้องหลบลูกโป่งออกมาหาลูกแล้วนะลูก มานี่แล้ว หนูเขาเดินอ้อมเขาเดินหาลูกเขา เอาแล้วนะคะบุกี้ออกมาแล้วนะคะ ตัวเล็กคือโดนพ่อแมวจับหยอดตาอยู่นะคะก็เลยร้องโวยวาย เสียงดีมากเลยลูก เอาแล้วคุณแม่บอสซัมโดนพ่อแมวเราแกงนะคะเอาไปวางไว้ตรงกลางลูกโป่ง คุณแม่ก็กำลังหลบเข้ามุมหามุมพยายามหนีอยู่นะคะ คุณแม่ไม่กล้าเดินฝ่าลูกโป่งอ่ะ พยายามหามุมหลบลูกโป่งอยู่เจอไหมลูก หนีได้ไหมลูกหนีได้ไหม แล้วบอสซัมก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ ส่วนบัวชมพูก็คือ มีลูกโป่งเหรอไม่ออกก็ได้ วิ่งวงล้ออยู่ในห้องก็ได้นะคะ บุกี้กลัวอะไรอะลูก มีมีมาแล้วนะคะ มีมีจะกลัวลูกโป่งไหม ทำไมมันดูน่ากลัวลูกมันก็แค่ลูกโป่งเอง ดูนี่สิ ไปเล่นดาวแล้วเนี่ยลูกโป่งไม่เล่นแล้วเนี่ย ของจริงเลยคนนี้ ที่เขาไม่กลัวนี่เพราะเขา Penmaemaew เด็กหรือเปล่า มียอนลูก อ๋อมีคนเปิดทางให้แล้วหนูก็เลยกล้าเดินออกมาใช่ไหมคะ
เบียด
ยอนหนูก็แค่เดินแซงออกมาลูก ไม่เอากลัว
เอามาแล้วนี่
นี่ บีบีเข้าไปอยู่ท่ามกลางลูกโป่งเองแล้วนะคะ
ตัวที่ไม่กลัวก็ไม่กลัวนะ
มีนิดเดียวเองตัวที่ไม่กลัว สีนี่กลมกลืนไปกับสีขาวลูกโป่งมากเลยลูก มีบีบีกับไบเตอร์นะคะ ที่ยังคงสนุกสนานกับลูกโป่งอยู่นะคะ อ๋อเขามาโดนตัวหนูใช่ไหมลูก ลูกโป่งมาโดนหนูใช่ไหมลูก บายูกลัวลูกโป่งอ่ะ ดูท่าทางไม่น่าจะกลัวนะ แสบขนาดนี้ยังมีอะไรที่กลัวด้วยเหรอ หนูถ้าลูกนั้นแตกอ่ะ ผงเอข้างในมันจะกระจุยกระจายออกมาด้วยนะลูก เล่นลูกอื่นดีไหม
ว้ายน่ากลัว
ลองหาลูกอื่นเล่นดีไหมคะ
รู้เลยนะว่าใครพาแบบน้องซนเนี่ย
บีบีแน่นอนใช่ไหม เอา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 จบแล้วนะคะ แมวสิบแปดตัว มีแค่ลูกแมวสองตัวน้องบีบีกับน้องไบเตอร์นะคะ ที่ไม่กลัวลูกโป่ง นอกนั้นก็คือตาขาวกันหมดเลยนะคะ บิมก็คือวิ่งไปแล้วนะคะ เย้ อ้าวไม่โดน
จะตีให้โดนทำไมล่ะ มันดันน้องให้ยังไม่กลัวเลยลูกหนู adventure มากเลยตอนนี้ดู
ไบเตอร์คือสนุกสุดแล้วตอนนี้นะคะ
วายวายหนูระวังลูกโป่งแตก
ทำไมเขาไม่กลัวเลยอ่ะ กลัวที่ไหนอะวิ่งใส่ทุกลูกเลย
อย่ากางเล็บก็พอลูก
และนี่คือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวของบ้านนะคะ คนที่ไม่กลัวลูกโป่งที่สุดในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่สนใจอะไรเลย จะเล่นอย่างเดียวเลย หนูสู้ลูกโป่งแต่ลูกโป่งสู้หนูกลับเหรอคะลูก มาดูบายูถอยหลังหนี ตอนเล็กก็ลูกโป่งถีบลูกโป่งไปใกล้พี่บายู หนูไม่อายน้องอ่ะนะดูน้องตัวนี้เดียวบายูน้องยังไม่กลัวเลย
อืมกลัวลูกโป่งแตกจังเลย
ถ้าแตกมานี่น่าจะกระเจิงเลยนะเนี่ย เหนื่อยแล้วอ่ะลูก เหนื่อยแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็พวกเราก็ต้องเก็บลูกโป่งที่เหลือนะคะ ได้จ่อกันแมวแบบวิ่งหนีรอบบ้านแน่นอนเลย พี่พิมวิ่งหนีไปแล้วนะคะ มากี่เป็นเจ้าป่าอย่ากลัวลูกโป่งสิลูก มันไม่เท่เลยอ่ะ หนูเอาแต่ขึ้นที่สูงอย่างเดียวเลยเนี่ย เอาไม่เถียงด้วย แพ้น้องแพ้หลานนะ ไบรเตอร์ยังไม่เห็นกลัวเลย